ภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนใช่แผ่นดินของใคร นะครับวันนี้เปิดบทเพลงด้วยเพลงรักเมืองไทยครับ เพื่อนเอ๋ยจงหยุดคิดหยุดสักนิดหยุดทำลายปู่ย่าเราสร้างไว้มานมนาน นะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินนะครับลองไป search ใน YouTube ได้ฮะ เพลงรักเมืองไทยของพี่เสกโลโซครับ นะภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนใช่แผ่นดินของใครนะฮะ แม่ตอนนี้ครับ เสื้อเหลืองออกมาเรียกว่าเบิ่ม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 นะฮะ เกิดปรากฏการณ์เรียกว่าคนรักสถาบันออกมาปกป้องสถาบันกันทั้งประเทศแล้วครับตอนนี้นะครับ เสื้อเหลืองนี่เพิ่มเบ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 ิ่มไปเลยครับ นะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศ ทำเอาไอ้พวกชังชาติสามนิ้วถึงกับ ดิ้นนะฮะ ดิ้นแบบแผ่นดินไหว เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์ฮะดิ้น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 อย่างนี้เลยครับ <laughs> เรียกว่าดิ้นกันแบบโอ้โหดิ้นกันคอกแตกครับ ดิ้นทุรนทุรายฮะเห็นภาพเสื้อเหลืองออกมาแบบ เบิ่มเบิ่มขนาดนี้เรียกว่าอกแตกตายครับโอ้โห อกอีแป้นจะแตกนะ ไอ้พวกชังชาติตอนนี้หนาวหนาวร้อนร้อนนะครับ เริ่มขี้แตกขี้แตนเยี่ยวราดแล้วครับ เริ่มแบบประสาทแดกอกแตกตายแล้วฮะตอนนี้นะครับ มันถึงได้มี นะฮะ การขบวนการเรียกว่าด้อยค่าเสื้อเหลืองขึ้นมาครับตอนนี้ฮะ นะ ตอนนี้มันกลัวเสื้อเหลืองหนักมากครับ นะมันกลัวเสื้อเหลืองหนักมากตอนเนี้ยมันเห็นภาพเสื้อเหลืองออกมาชุมนุมตอนนี้แล้วมันบอกโอ้โห มหาศาลเหลือเกินมันเลยด้อยค่าเสื้อเหลืองฮะ มันเปรียบเสื้อเหลืองเหมือนนี่ครับ มินเนี่ยนนะ <laughs> มินเนี่ยนนะครับเป็นตัวการ์ตูนตลก นะ มันเอาเสื้อเหลืองไปเปรียบเป็นมินเนี่ยน เพื่อที่จะ ด้อยค่าลงว่าไอ้คนพวกเนี้ย นะเป็นตัวตลก นะครับเป็นเหมือนการ์ตูน เป็นเหมือนแบบว่า อะไรพวกเนี้ยนะครับ นอกจากนั้นยังเปรียบเหมือนเป็นหมารับใช้อีก เปรียบคนเสื้อเหลืองเป็นเหมือนหมารับใช้เหมือนที่ไอ้ปิยบุตรอ่ะ มันออกมาพูดว่า ทำกับเสื้อเหลืองเหมือนไม่ใช่มนุษย์เหมือนไม่ใช่คนเหมือนเป็นสัตว์ นี่ มันเปรียบเป็นอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่ามันกลัวเสื้อเหลืองมากตอนเนี้ย นะฮะ แล้วก็มีการด้อยค่าเสื้อเหลืองว่านะครับเป็นพวกรุนแรง เป็นพวกรุนแรงรังแกเด็ก ด้อยค่าใช่ไหมครับคำพูดด้อยค่าแบบว่าเปรียบเหมือนว่าโอ๊ยไอ้พวกเสื้อเหลืองนะนะใส่เสื้อเหลืองแล้วมีพลังเลเวลความรุนแรงเกิดขึ้นเหมือนสมัยก่อนที่อาอะไรนะเอาเก้าอี้ไปฟาดเด็กนักเรียนนะฮะม็อบสิบสี่ตุลาอะไรสมัยก่อนน่ะ นะ พยายามจะสร้างภาพเสื้อเหลืองนี่เป็นรุนแรงเหมือนสมัยก่อน ถือภาพในหลวงแล้วไปฟาดใครก็ได้นี่ครับ นี่ฮะกระบวนการด้อยค่าของมัน นะ เอ่อเกิดปรากฏการณ์นะครับกลัวเสื้อเหลืองขึ้นมาทันทีฮะ แต่นะครับมันลืมคิดไปว่านะฮะไอ้คนที่ยุเด็กออกมาเนี่ยให้มันรังแกเนี่ยก็คือไอ้พวกนักการเมือง ไอ้ทอนไอ้บุตรไอ้ช่อเนี่ย ตัวดีเลยยุเด็กออกมา ยุเด็กออกมาจับจ้วงเยอะๆอยู่เบื้องหลังเยอะๆมุดกระโปรงเด็ก ตัวเองนี่ก็นั่งให้เขาตีให้นั่งแบบว่าให้เขาตีเด็กไปฉันก็นั่งอยู่อยู่บ้านนั่นแหละ หลอกเด็ก นะครับด้วยขบวนการต่างๆนะพูดเอาใจเด็กสารพัด เออเรียกร้องเสรีภาพยกเลิกชุดนักเรียนอะไรต่างๆพูดเอาใจเด็กให้เด็กมันบ้าตามเด็กก็ชอบฮะ นะเด็กก็ชอบ นะครับ พอเด็กมันยุง่ายอยู่แล้วพูดเอาใจหน่อยไอเด็กมันก็บ้าตาม นะไม่รู้เลยว่า ไอเด็กน้อยต่างหากเนี่ยแหละฮะคือขี้ข้า คือหมารับใช้ของไอ้พวกนักการเมือง ของไอ้บุตรไอ้ช่อไอ้ทอนของไอ้สามนิ้ว เด็กเหล่านี้ไม่รู้ตัวครับว่าตัวเองเนี่ยคือหมารับใช้ตัวจริง นะ และไอ้หมารับใช้ตัวใหญ่ของมันก็คือไอ้ทักษิณ มันไม่รู้ตัวว่าตัวเองมันโดนหลอกครับ นะ หมาที่รับใช้ที่แท้จริงหมานายที่แท้จริงก็คือพวกเด็กนักเรียนพวกนี้แหละฮะ ยังไม่รู้ตัวฮะว่าตัวเองเป็นหมารับใช้ นะเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับ เขา จะเรียกว่าเป็น นะ คนที่รักชาติรักสถาบันครับเขาออกมาปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะเขามีหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาเป็นคนไทย นะครับนะแต่ไอ้พวกเนี้ยพยายามเปรียบคนอื่นเหมือนหมาเหมือนไม่ใช่คน อ่านี่คือกระบวนการการด้อยค่าบางคน นะฮะ นะฉะนั้นในโลกโซเชียลเราก็จะเห็นกระบวนการเนี้ยเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับเพื่อที่จะด้อยค่าเสื้อเหลืองเพราะเขาตอนนี้นะฮะกำลัง กลัวว่าจะแพ้เสื้อเหลือง นะเพราะเสื้อเหลืองออกมาเยอะมากตอนนี้ นะครับ นะ และที่เห็นแอดมินผมขึ้นนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะแอดมินเดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวก็ผมร่วงฮะไม่ต้องห่วงครับ <laughs> แอดมินก็เอาใจไม่ถูกเหมือนกันใส่วิกก็ว่าไม่ใส่วิกก็ว่านะ ใส่วิกก็หาว่าเอออยากได้แบบเดิมพอใส่พอพออ่าใส่วิกก็หาว่าอยากได้แบบเดิมใช่ไหมพอไม่ใส่ก็แบบอ้าววิกไปไหนละแอดมินเอา <laughs> แอดมินก็รับใช้พี่น้องประชาชนนี่แหละครับ อยากใส่ไม่ใส่ก็ นะเดี๋ยวใส่มั่งไม่ใส่บ้างแหละครับไม่ต้องห่วง <laughs> แล้วแต่อารมณ์ <laughs> นะ นี่ฮะก็เป็นข่าวมารายงานให้ฟังครับว่าตอนนี้เสื้อเหลืองนะฮะกำลังโดนด้อยค่าอยู่ นะ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องแอดมินโทนี่ด้วย
เฮ้ย